ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ สองพันสี่ร้อยหก ห้าธาตุหยินหยาง หนึ่งต่อสาม ว้าว ราชาไร้เขาส่งเสียงคำรามยาวๆคลื่นเสียงแผ่กระจายไปทั่วโลกอันกว้างใหญ่ที่ต้นไม้หยกตั้งอยู่ กิ่งก้านหนาทึบของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สั่นไหว และตัวอักษรที่อยู่รอบๆก็ใกล้จะพังทลายลง แสงสีเขียวพุ่งออกมาจากราชาไร้เขา ร่างกายของเขาขยายตัวกลายเป็นมังกรไร้เขาที่ยาวกว่า ยี่สิบ ลี้ สัตว์ร้ายตัวนั้นมีรูปร่างคล้ายมังกรแต่ไม่มีเขา เกล็ดบนตัวมีสีเขียวเหมือนหยก สะท้อนแสงแวววาวของโลหะ หากไม่ใช่เพราะต้นหยกมีกิ่งก้านมากเกินไป และพื้นที่ก็แคบเกินไป การจะปล่อยมันก็คงทำได้ยาก ลำตัวจริงของมังกรไร้เขาควรจะใหญ่กว่านี้ โซ่ศักดิ์สิทธิ์ยังคงล็อกกรงเล็บด้านหน้าทั้งสองของมังกรไร้เขา มังกรไร้เขาพุ่งไปข้างหน้าและส่งอักขระคำให้กระเด็นออกไป มันไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด ภายในคัมภีร์ความจริงและการหลอกลวง มหาเซียนหยวนเฟยไม่ได้ตกใจ แต่กลับดีใจ ราชาไร้เขาถูกบังคับให้เปิดเผยร่างที่แท้จริงของเขาแล้ว ดูเหมือนว่าพลังปราณเซียนในร่างกายของเขาจะหมดลงแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่จะฆ่าเขาแล้ว มหาเซียนหยวนเฟยหัวเราะ เขาอยู่ในอารมณ์ดี ทวารทั้งหมดในร่างกายของเขาปลดปล่อยพลังปราณแห่งความตายอันทรงพลัง พลังปราณไหลเข้าไปในคัมภีร์ความจริงและการหลอกลวง และเขาตะโกนว่า ตราประทับเป็นความว่างเปล่า ปังปัง อักขระคำนับไม่ถ้วนที่อยู่รอบๆมังกรไม่มีเขา ก็บินหายไปทันที พวกมันมารวมตัวกันและสร้างอักขระคำที่ใหญ่กว่าร่างของมังกรไร้เขาขึ้นมา เป็นคำว่ากลวง คำว่ากลวงเปล่งแสงประหลาดออกมา ไม่เพียงแต่จะพร่างพราย แต่ทุกสิ่งที่มันสัมผัสโดยแสงนั้นก็ค่อยๆกลายเป็นภาพลวงตา ในที่สุดมันก็กลายเป็นความลืมเลือน มีเพียงเหล่ามหาเซียนที่ยืนอยู่บนคัมภีร์ความจริงและการหลอกลวงเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบ แน่นอนว่าต้นหยกก็ไม่ได้ถูกพลังของการลืมเลือนกิน เนื่องจากมันเป็นร่างของมารดาเงาโลหิต คำว่ากลวงกดลงบนร่างของมังกรไร้เขา พลังแห่งการลืมเลือนห่อหุ้มมันไว้ และเกล็ดแข็งของมันก็ค่อยๆโปร่งใส แม้ว่ามังกรจะบรรลุถึงขั้นบัญชีโช แต่ก็ชัดเจนว่ามังกรจะไม่สามารถคงอยู่ได้นาน มังกรไร้เขาคายกระบี่ห้าเหลี่ยมออกมาจากปากและฟันอย่างต่อเนื่องไปยังอักขระคำว่ากลวง แสงกระบี่ฟันลงมาและตัดผ่านอักขระได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม ราวกับว่ามันผ่านชั้นของน้ำ มันไม่สามารถทำลายตัวอักขระได้ ป้าหลัวมองเห็นราชาไร้เขาใช้พลังทั้งหมดของเขาไปแล้ว น่าเสียดายที่พลังของคัมภีร์ความจริงและการหลอกลวงนั้นคาดเดาได้ยากเกินไป ราชาไร้เขาไม่สามารถหลบหนีได้เลย ความตายของเขาใกล้เข้ามาแล้ว ราชาไร้เขาเข้าสู่สนามรบล่าสวรรค์ด้วยความปรารถนาที่จะตาย ดังนั้นการที่เขาต้องตายจากมือของเผ่ามรณาอาจไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แม้ว่าคะแนนสามสิบล้านแต้มนี้จะตกเป็นของเผ่ามรณา แต่เผ่ามรณาก็ไม่สามารถเอาชนะเผ่าโลหิตอมตะได้ ป้าหลัวคิดกับตัวเอง นางจ้องมองราชาไร้เขาด้วยความเคารพอย่างลึกซึ้ง เสียสละตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้คนมากมาย ผู้ฝึกฝนของศาลสวรรค์ที่เข้าสู่ศาลนรกนั้นเตรียมใจไว้สำหรับสิ่งเลวร้ายที่สุดตลอดเวลา ความตายคือจุดหมายปลายทางสุดท้ายของพวกเขาเท่านั้น วันนี้คือราชาไร้เขา และพรุ่งนี้อาจจะเป็นนาง ชิเวียไม่เคยสนใจเรื่องอาวุธ เขาเชื่อในพลังอันแข็งแกร่งของเขาเท่านั้น อย่างไรก็ตาม หลังจากเห็นพลังของคัมภีร์แห่งความจริงและการหลอกลวง จิตใจที่มั่นคงของเขาก็เริ่มสั่นคลอนเล็กน้อย หากข้าสามารถควบคุมคัมภีร์แห่งความจริงและการหลอกลวงได้ พลังการต่อสู้ของข้าจะเพิ่มขึ้นไปสู่ระดับที่สูงกว่าหรือไม่นะ อย่างไรก็ตามความคิดนี้ปรากฏขึ้นเพียงชั่วขณะเท่านั้น และเขาสลัดมันทิ้งไปทันที จิตใจของเขาซึ่งมั่นคงมาเป็นเวลานับร้อยปีนั้นไม่สามารถสั่นคลอนได้ มิฉะนั้นเขาจะต้องใช้เวลาไปจำนวนมากในอนาคต เพื่อเสริมสร้างจิตใจของเขา ความคืบหน้าในการฝึกฝนของเขาจะล่าช้า และอาจส่งผลกระทบต่อศักยภาพของเขาในการบรรลุถึงความเป็นเทพเจ้าด้วยซ้ำ ข้าก็คือข้า ด้วยคำพูดเพียงคำเดียว ข้าสามารถฆ่าศัตรูทั้งหมดในโลกได้ การใช้อาวุธต่อสู้อื่นๆจะจำกัดข้าได้เท่านั้น ชิเว่ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของเขาฉายแสงที่แวววาว เขาไม่สามารถซ่อนไอพลังของตัวเองได้ต่อไป เหมือนกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกดึงออกมาจากฝัก แสงนั้นทะลุผ่านดวงอาทิตย์เหมือนรุ่งขาว ไอพลังของเขาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ขณะที่ชิเว่ยึดมั่นในความคิดของเขา จิตใจของเขาก็แจ่มใสราวกับผลึกแก้ว เขาพบวิธีที่จะทำให้เจตจำนงเซียระดับสองที่ยังไม่สมบูรณ์แบบของเขาสมบูรณ์แบบได้ มหาเซียนหยวนเฟยสัมผัสได้ถึงไอพลังอันน่าสะพรึงกลัว เขาจ้องมองชิเว่ด้วยความประหลาดใจ และดวงตาของพวกเขาก็สบกัน ราชาไร้เขาจะต้องตายด้วยกระบี่ของข้าเท่านั้น ปราณกระบี่อันหนาแน่นถูกควบแน่นอยู่รอบๆชิเว่มันก่อตัวเป็นฝนกระบี่รูปวงแหวนที่บินมาทิศทางต่างๆ โครม อ้าใครมาโจมตีพวกเราวะเนี่ย การโจมตีนั้นสามารถเข้าไปในคัมภีร์ความจริงและการหลอกลวงได้อย่างไร ก่อนที่มหาเซียนแห่งเผ่ามรณาจำนวนมากจะตอบสนอง พวกเขาก็ถูกปราณกระบี่เจาะและเลือดก็ไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ปราณกระบี่มีพลังแห่งการลืมเลือนได้รุกรานร่างกายของพวกเขา เนื้อและเลือดบนบาดแผลของพวกเขาเริ่มกลายเป็นความว่างเปล่า คำว่ากลวงที่ประทับอยู่บนตัวของมังกรไร้เขาเริ่มสั่นคลอนและจางหายไป ตูม เปลวไฟสีเขียวพุ่งออกมาจากร่างของมังกรไร้เขาและทำลายตัวอักษรคำว่ากลวง มันหนีออกมาทางช่องว่างระหว่างกิ่งไม้ เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก ชิเวียเคลื่อนไหวด้วยความเร็วแสง เขาปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าเหนือมังกรไร้เขา และฟันกระบี่คางเงมารุออกไป แสงกระบี่สีดำที่ยาวกว่าสิบลี้ปรากฏขึ้น มันเหมือนงูยาวในความว่างเปล่า มันเคลื่อนที่ไปมาระหว่างโลกแห่งความจริงและโลกเสมือน เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันช่างมหัศจรรย์มาก มังกรไร้เขาส่งเสียงฟึดฟัดลึกๆ และคายกระบี่ห้าเหลี่ยมออกมา ฟันกระบี่แสงห้าสีออกไป ปานกระบี่ทั้งสองปะทะกันและแตกหักตรงกลางก่อนที่จะสลายไปอย่างรวดเร็ว ชิเวียขมวดคิ้วและพึมพำ สมกับเป็นมหาเซียนขั้นบัญชีโช เขาถึงคราวหมดหนทางแล้ว แต่เขายังสามารถป้องกันการโจมตีของข้าได้ ท่าทีของมหาเซียนหยุนเฟยเย็นชาขณะที่เขายืนอยู่ในคัมภีร์ความจริงและการหลอกลวง เขาไม่มีความสุขมาก เขาวางหมากทั้งหมดของเขาไว้บนราชาและเขา เขาเกือบจะทำสำเร็จแล้ว แต่ชิเวียกลับทำลายแผนของเขา หากเขาไม่สามารถฆ่าราชาและเขาได้ ตำแหน่งของเผ่ามรณาก็จะดูไม่สวยงาม หากใครในพวกเจ้ายังไม่อยากตาย มาหาข้าและเปิดใช้งานคัมภีร์ความจริงและการหลอกลวงอีกครั้ง หากเราฆ่าราชาและเขาไม่ได้ เราก็จะกลายเป็นคนบาปของเผ่ามรณะ มหาเซียนหยวนเฟยกล่าวอย่างเย็นชา ไอพลังปานกระบี่ของชิเวที่ปลดปล่อยออกมามีจำนวนนับหมื่น พลังแห่งการลืมเลือนที่บรรจุอยู่ในแต่ละสายนั้นบางมาก ดังนั้น มหาเซียนร้อยพันธนาการบางส่วนจึงได้ดูดซับพลังแห่งการลืมเลือนและฟื้นตัวแล้ว วุบ คัมภีร์แห่งความจริงและการหลอกลวงได้ปลดปล่อยแสงสว่างออกมาอีกครั้ง และสร้างตัวอักขระขนาดใหญ่ที่มีคำว่ากลวง พร้อมกันนั้นยังกดขี่ชิเวและราชาและเขาอีกด้วย ชิเวรู้สึกถึงไอพลังงานหนาแน่นที่บรรจุในคำว่ากลวง เขาเงยหน้าขึ้นและมองมัน ใช้พลังแห่งการลืมเลือนต่อหน้าเจ้าแห่งการลืมเลือน ช่างเป็นเรื่องตลก เขาเพิกเฉยต่อตัวอักษรกลวงและหายตัวไป เมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้ง เขาก็ยืนอยู่บนหลังมังกรไร้เขาแล้ว เขาจับคังเงมารุไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้าง และแทงลงไปทันที กระบี่ยาวสี่ฟุตสองนิ้วเปล่งแสงที่แวววาว และเจาะทะลุเกล็ดบนหลังของมังกรไร้เขา พลังกระบี่ ปานกระบี่เจาะทะลุร่างของมัน เลือดจำนวนมากพุ่งออกมาจากเกล็ด และกลายเป็นน้ำพุโลหิต ว้า มังกรไร้เขาคำรามอย่างน่าสงสาร และเต็มไปด้วยความโศกเศร้า มันบินด้วยความเร็วสูง พยายามที่จะหลุดออกไป อย่างไรก็ตาม ชิเวียยึดติดกับมันราวกับขี้และพั่ว เขากดกระบี่ลงไปและแทงมันให้ลึกยิ่งขึ้น ตุ้มตุ้ม กระบี่ห้าเหลี่ยมฟันไปที่ชิเวียอย่างต่อเนื่อง แต่กระจกแห่งการลืมเลือนทำลายพลังโจมตีทั้งหมดใต้เท้าของชิเวีย กระจกแห่งการลืมเลือนเป็นทรงกลมที่ทะลุผ่านไม่ได้ แม้แต่สิ่งประดิษฐ์มหาเซียนก็ไม่สามารถทะลุผ่านมันได้ สีหน้าของป้านหลัวดูสงบ นางไม่กล้าแสดงอารมณ์ออกมา แต่เล็บของนางทะลุฝ่ามือของนางไปแล้ว ข้าต้องยับยั้งตัวเอง ข้าต้องซ่อนอารมณ์ทั้งหมดเอาไว้ นี่หรือคือความแข็งแกร่งของผู้ฝึกฝนร้อยพัฒนาการแบบต้นๆในการจัดอันดับ ชิเวียช่างน่ากลัวเกินไป เขาไม่มีใครเทียบได้ แม้ว่าพลังสมาธิของราชาไร้เขาจะถูกปิดผนึก และพลังเซียนของเขาเกือบจะหมดลงแล้ว แต่เขายังคงเป็นมหาเซียนขั้นบัญชีโช เขาจะไม่สามารถหลุดพ้นจากกระบี่ของชิเวียได้อย่างไร คัมภีร์ความจริงและการหลอกลวงบินไปด้านหลังและไล่ตามมังกรไร้เขา เหล่ามหาเซียนแห่งเผ่ามรณาตกตะลึงกับความกล้าหาญของชิเวียหากพวกเขาอยู่สถานการณ์เดียวกับเขาพวกเขาคงไม่กล้าจะฆ่าราชาไร้เขาเพียงลำพังนั่นไม่ต่างจากการแสวงหาความตาย ท่าทีของมหาเซียนหยวนเฟยเย็นชาจนแทบเป็นน้ำแข็งเขากัดฟันและควบคุมคำว่ากลวงโดยไม่พูดอะไรสักคำ ฟุบ ทันใดนั้นแสงสีทองอันคดเคี้ยวก็พุ่งออกมาจากระหว่างกิ่งไม้ แสงสีทองพุ่งเข้าหาชิเวียที่อยู่บนหลังของมังกรไร้เขา และต่อยกระจกแห่งความลืมเลือนที่อยู่ใต้เท้าของชิเวียสะท้อนให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของแสงสีทองนั่นคือหยานูเสินผู้ที่อยู่ในร่างยักษ์ทองคำ หยานูเสินปลดปล่อยแสงต้นกำเนิดออกมาเพื่อต้านทานการกัดกร่อนของกระจกแห่งการลืมเลือนหมัดทองคำของเขากำลังเข้าใกล้ชิเวียมากขึ้นเรื่อยๆ ด้านหน้ากำปั้นของเขามีรูปโค้งแสงปรากฏขึ้น ชิเวียหรี่ตาลงหยิบคังเงมาลูออกมาและฟันไปที่หยานูเสิน กิ้ง เสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นเมื่อหยานูเสินถูกเหวี่ยงไปด้านหลังแล้วไปกระทบกับกิ่งไม้อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขากระเด็นออกไปเขาก็ไล่ตามมังกรไร้เขาไปอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ หยานูเสินหัวเราะขณะที่เขาไล่ตาม <laughs> การฆ่าราชาไร้เขาไม่มีประโยชน์กับเจ้าหรอกทำไมเจ้าไม่ปล่อยให้ข้าจัดการล่ะ ชีวิตของราชาไร้เขาเป็นของข้าใครก็ตามที่กล้าต่อสู้เพื่อมัน จะต้องเตรียมใจไว้ว่าจะต้องตายภายใต้กระบี่ของข้า ท่าทางของชิเวียตรงขณะที่เขายืนอยู่บนหลังมังกรไร้เขาเขาจับคังเงมารุไว้ด้วยรูปร่างผอมบางเท่าปีกของจักจั่นแล้วมองไปที่หยานูเสินซึ่งกำลังไล่ตามเขาอยู่ จริงๆแล้วชิเวียรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยหลังจากรับกระบี่ของชิเวียไว้ตรงๆแล้วหยานูเสินดูเหมือนจะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลย ร่างทองคำของหยานูเสินแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ตุ้ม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  ชิเวียราชาไร้เขาหยานูเสินมหาเซียนหยวนเฟยและเหล่ามหาเซียนแห่งเผ่ามรณาที่เหลือซึ่งควบคุมตัวอักษรคำว่ากลวงยังคงโจมตีซึ่งกันและกันทำให้เกิดคลื่นพลังงานขึ้นทีละลูก ตั้งแต่ต้นจนจบชิเวียยืนอยู่บนหลังของมังกรไร้เขาและไม่เคลื่อนไหวเขาเพียงแค่ป้องกันการโจมตีของ กระบี่หินห้าเหลี่ยมการโจมตีของหยานูเสินและอัคระกวงเท่านั้น การฟันกระบี่ของเขาแต่ละครั้งทำให้ท่าสังหารเหล่านั้นไร้ผล ไม่ใช่ว่าชิเวียไม่ต้องการยุติการต่อสู้โดยเร็วที่สุดแต่เป็นเพราะเขาสัมผัสได้ถึงไอพลังอันแข็งแกร่งที่แฝงตัวอยู่ในความมืดกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือยังมีบางคนที่ยังไม่ได้เคลื่อนไหวไอพลังสร้างความหวาดกลัวให้กับเขา ดังนั้นชิเวียจึงไม่กล้าใช้พลังทั้งหมดของเขาเขาเก็บพลังบางส่วนไว้เพื่อรับมือกับการโจมตีจากบุคคลในความมืด จางลั่วเฉินได้ขจัดพลังคำสาปทั้งหมดจากร่างกายของเขาแล้วและซ่อนตัวอยู่ในมิติหนึ่ง เขาติดตามชิเวียและคนอื่นๆอย่างใกล้ชิดเพื่อค้นหาเวลาที่เหมาะสมในการโจมตี ดูเหมือนว่าราชาไร้เขาจะไม่รอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าจะเป็นคนส่งเขาไปเอง ตุ้ม เมื่อชิเวียฟันคังเงมารุของเขาอีกครั้งและส่งหยาลูเสินให้บินออกไป จางลั่วเฉินก็กางปีกสีทองทั้งสิบของเขาออกและบินออกจากมิติเขาถือดอกบัวดาวลูกไก่และเล็งไปที่ศีรษะของราชาไร้เขา ผู้ฝึกฝนทุกคนมองเห็นจางลั่วเฉินในขณะนี้ดวงตาของมหาเซียนหยวนเฟยแดงก่ำเขาคำรามว่าหยุดมัน ปฏิกิริยาของชิเวียรวดเร็วมากเขาใช้กระบี่ทั้งสองมือ ฟุบเขาเงมาลูบินออกไปปลายกระบี่แทงตรงไปที่ดอกบัวดาวลูกไก่และกระทบกับจุดศูนย์กลางของดอกบัว คลื่นพลังงานปรากฏออกไปทุกทิศทางในช่วงเวลาต่อมาร่างของชิเวียก็ปรากฏขึ้นเขาปรากฏตัวต่อหน้าดอกบัวดาวลูกไก่และคว้าด้ามกระบี่ไว้พลังในร่างกายของเขาปะทุขึ้นราวกับน้ำท่วมภูเขาสึนามิและท้องฟ้าที่พังทลาย จางลั่วเฉินแตกต่างจากเมื่อก่อนเขาไม่ได้ถูกชิเวียผลักกลับในทางกลับกันเขากลับต่อยดอกบัวดาวลูกไก่และระเบิดทันทีด้วยแรงสะเทือนเก้าชั้นเจตจำนงเซียนหมัดเจตจำนงเซียนเก้าสะเทือน แรงสั่นสะเทือนทั้งเก้าชั้นแผ่กระจายไปหาชิเวียและบังคับให้เขาถอยกลับไปเก้าก้าว การแสดงออกของชิเวียเปลี่ยนไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า การฝึกฝนของจางลั่วเฉินพัฒนาขึ้นมากในเวลาเพียงไม่กี่สิบวันเขาทำลายพันธนาการไปแล้วหกสิบแปดข้อและฝึกฝนกฎสายเซียนได้เกือบ หนึ่งหมื่น ล้าน แน่นอนว่าจางลั่วเฉินจะมีพลังมหาศาลแต่ชิเวียยังคงมั่นใจว่าเขาสามารถเอาชนะจางลั่วเฉินได้ ชิเวียรีบปรับท่าทางของเขาให้คงที่และเปิดใช้งานพลังมากขึ้น เงากระบี่นับพันปรากฏบนร่างของคาเงมารุ พวกมันพุ่งชนกรอบป้องกันแสงสูงสุดของดอกบัวดาวลูกไก่ที่ก่อตัวขึ้นเหมือนหยดน้ำฝน ตราบใดที่กำแพงแสงถูกทำลาย ฝนกระบี่ก็จะตกลงบนจางลั่วเฉิน ราชาไร้เขากลับคืนสู่ร่างมนุษย์แล้วเขาใช้กระบี่หินห้าเหลี่ยมฟันใส่จางลั่วเฉินและชิเว่ยพร้อมๆกัน พลังกระบี่ห่อหุ้มพวกเขาไว้ จางลั่วเฉินและชิเว่ยถอยหนีทันทีเมื่อถูกบีบให้เข้ามุม พวกเขาใช้วิธีการต่างๆเพื่อปิดกั้นแสงกระบี่ห้าสี <laughs> นี่มันเยี่ยมมากการต่อสู้ครั้งนี้ยิ่งน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ หยานูเสินขี่แสงสีทองและบินผ่านไปเขาหัวเราะและยิงเครื่องรางสื่อสารออกมา เห็นได้ชัดว่าเขากำลังพยายามเรียกเหล่ามหาเซียนของตระกูลหยานหลัวให้มาอย่างรวดเร็ว ราชาไร้เขาหยุดวิ่งกระทันหันเขาโบกกระบี่และโจมตีจางลั่วเฉิน กระบี่หินห้าเหลี่ยมระเบิดออกมาพร้อมกับพลังสูงสุดห้าสี มันควบแน่นกลายเป็นเมฆภาพลวงตาของหอกสีทองม้าศึกแม่น้ำยาวภูเขาที่สง่างามเปลวเพลิงรูปมังกรและต้นไม้สีเขียวปรากฏขึ้นและวิวัฒนาการในเมฆ ชิเวียคิดอยู่ครู่หนึ่งและฟันกระบี่ไปที่จางลั่วเฉิน เป้าหมายของราชาไร้เขาคือการตายโดยฝีมือของจางลั่วเฉิน เป้าหมายของชิเวียคือการฆ่าจางลั่วเฉินก่อนจะนำยาเม็ดเจลงเซียนระดับจักรพรรดิคืนมาหากเป็นไปได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการนำสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนและยาเม็ดเจจำนงเซียนระดับกึ่งจักรพรรดิจากจางลั่วเฉินออกไป ท้ายที่สุดแล้วการจะฆ่าราชาไร้เขาผู้ซึ่งอยู่ในปลายเสื้อคลุมนั้นเป็นเรื่องง่ายแต่โอกาสที่จะฆ่าจางลั่วเฉินนั้นมีน้อยมาก สิ่งที่คาดไม่ถึงยิ่งกว่านั้นก็คือหยานูเซินได้ควบแน่นเจดีย์ต้นกำเนิดและปราบปรามจางลั่วเฉิน ในความเห็นของเขาไม่ว่าใครจะฆ่าราชาไร้เขาคนคนนั้นก็ไม่ควรจะเป็นจางลั่วเฉิน ในกรณีนี้ชิเวียจำเป็นต้องฆ่าจางลั่วเฉินก่อน อย่างน้อยเขาก็ต้องบังคับให้จางลั่วเฉินถอนตัวจากสนามรบ คราวที่แล้วชิเวียตกเป็นเป้าหมายการวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชน แม้ว่าจางลั่วเฉิน หลานอิง และหยานูเซินจะร่วมมือกัน แต่ทั้งสองฝ่ายก็สามารถต่อสู้ได้เพียงในสถานะการอยู่ร่วมกันเท่านั้น ครั้งนี้จางลั่วเฉินตกเป็นเป้าหมายเพราะเหตุผลหลายประการ จางลั่วเฉินไม่ถอยหนี หากเขาทำเช่นนั้น เขาจะสูญเสียโอกาสในการฆ่าราชาและเขาตลอดไป เมื่อมองการแสดงออกของราชาและเขา จางลั่วเฉินคาดเดาได้ว่าป้าหลัวต้องใช้วิธีการบางอย่างในการส่งข้อความถึงเขา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมราชาและเขาจึงไม่เลือกที่จะวิ่งหนี เมื่อเขาหมดหนทางแล้ว แต่กลับโจมตีจางลั่วเฉินแทน เขาอยากตายในมือของจางลั่วเฉิน หยานูเซินไม่ใช่ว่าเจ้าอยากเจอเจตจำนงเซียนของข้าเหรอ ตามใจเจ้าเลย หยินหยางห้าธาตุพลิกฟ้าดิน จางลั่วเฉินไม่กลัวการโจมตีร่วมกันของผู้ทรงพลังทั้งสามแต่กลับกัน จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขากลับเดือดพล่าน ร่างกายของเขาปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิง และผมยาวของเขาก็ตั้งตระหง่าน เขาชูมือขึ้นและปลดปล่อยเจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุของเขา ทันใดนั้นแสงอาสีโบราณก็พุ่งออกมาจากร่างของจางลั่วเฉิน และส่องแสงสว่างไปที่ต้นหยก ซึ่งมีความสูงกว่า หนึ่งหมื่น เมตร เครื่องหมายไทจีปรากฏขึ้นรอบๆร่างของจางลั่วเฉินเพื่อป้องกันกระบี่หินห้าเหลี่ยมที่ราชาได้เขาฟันใส่เขา กระบี่หินห้าเหลี่ยมมีพลังแห่งธาตุทั้งห้า พลังดังกล่าวถูกดูดซับและเปลี่ยนแปลงโดยเครื่องหมายไทจี ตุ้ม ข้าเงมารุของชิเวตโจมตีลงมาปลดปล่อยพลังอันไร้ขอบเขตของการลืมเลือนและปราณกระบี่ อย่างไรก็ตาม พลังเหล่านี้ไม่ได้ทำลายเครื่องหมายไทจี พวกมันเพียงแต่ทำให้เครื่องหมายไทจีสั่นอย่างรุนแรง จากนั้น เจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุก็ดูดซับพลังแห่งการลืมเลือนและพลังกระบี่ และเปลี่ยนพวกมันให้เป็นพลังของธาตุทั้งห้าและพลังของหยินหยาง ตุ้ม เจดีย์ต้นกำเนิดที่ควบแน่นโดยหยานูเซินกระทบที่ไหนสักแห่งเหนือศีรษะของจางลั่วเฉิน แต่ก็ยังไม่สามารถทำลายเครื่องหมายไทจีที่สร้างขึ้นโดยเจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุได้ พลังของมันก็ถูกดูดซับด้วยเช่นกัน จางลั่วเฉินยืนอยู่ที่จุดศูนย์กลางของสัญลักษณ์ไทจี ร่างกายของเขาหมุนอย่างรวดเร็ว ดูดซับพลังโจมตีของพวกมันอย่างต่อเนื่อง เขาเปลี่ยนแปลงเป็นพลังธาตุทั้งห้าและพลังหยินหยางเพื่อโจมตีพวกมันในทางกลับกัน เขาได้สกัดการโจมตีของบุคคลทรงพลังสามคนเพียงลำพัง พลังอำนาจมากมายถูกหมุนเวียนไปมาระหว่างคนทั้งสี่ ไม่ว่าพลังอย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถฆ่ามหาเซียนได้ เป็นไปได้ยังไง จางลั่วเฉินเขามีพลังมากขนาดนั้นได้ยังไง มหาเซียนหยวนเฟยตัวสั่น เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น ป้าหลัวกัดฟันใบหน้าของนางแข็งทื่อ ในพระราชวังเทพโชคตาเหล่าเทพทั้งหมดก็มองไปที่สนามรบที่พวกเขาทั้งสี่อยู่ นี่เป็นครั้งแรกที่จางลั่วเฉินใช้เจตจำนงเซียนที่เพิ่งรวมร่างใหม่ ทุกคนต่างอยากรู้ว่าเจตจำนงเซียนจะทรงพลังแค่ไหนหลังจากประสานเจตจำนงเซียนทั้งหกประเภทเข้าด้วยกัน มันคือเจตจำนงเซียนอันดับหนึ่งในตำนานหรือเปล่า นี่มัน แม้แต่ปากของเทพเจ้ายังอ้าปากค้างเมื่อเห็นจางลั่วเฉินต่อสู้กับสามปรมาจารย์เพียงลำพัง พวกเขาไม่คิดว่าจางลั่วเฉินจะแข็งแกร่งกว่าราชาไร้เขา หรือว่าเขาสามารถเอาชนะชิเวียได้ อย่างไรก็ตามยังคงเป็นเรื่องน่าตกใจที่จางลั่วเฉิน สามารถดูดซับและเปลี่ยนพลังโจมตีของพวกเขาด้วยจิตจำนงเซียน และสกัดกั้นพลังทั้งสามด้วยการยืมความแข็งแกร่งของพวกเขา เทพเจ้าสามารถมองเห็นธรรมชาติที่แท้จริงได้ แต่ผู้ฝึกฝนธรรมดาที่เฝ้าดูภาพฉายของดวงตาวิเศษหมื่นโลกนับไม่ถ้วน กลับไม่สามารถมองเห็นได้ ผู้ฝึกฝนทั่วไปเห็นเพียงว่าจางลั่วเฉินได้ต่อสู้กับราชาและเขาชิเวียและหยานูเซินจนเสมอกัน ยิ่งไปกว่านั้น เขาไม่ได้พ่ายแพ้ในช่วงเวลาสั้นๆ สิ่งนี้ได้พลิกกลับความเข้าใจของพวกเขาเกี่ยวกับความแข็งแกร่งไปอย่างสิ้นเชิง และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม อืม โคตรมันเลยตอนนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน